รถเก๋งอีโคคาร์ที่คุ้มค่าน่าใช้ต้องคันนี้แหละครับ Nissan Note 1.2 VL ปี 2017 ครับ รถ Eco Car ราคาย่อมเยาทางเต็นท์ก็มีให้ลูกค้าจับจองนะครับ รุ่นท็อปสุดออปชั่นจัดเต็ม ชุดแต่งมีพร้อม รถดูแลดี รถขับดีมากๆ หาอยู่ต้องห้ามพลาดนะครับ ล้อแม็กขอบ 15 รัดด้วยยาง Dunlop ปี 2024 ยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ รถประหยัดน้ำมันมาก เปิดฝาท้ายให้ชมครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวาง ไม่พอสามารถพับเบาะหลังเพิ่มพื้นที่ได้ มาต่อที่ภายในนะครับ ภายในดำ เบาะผ้า กว้างขวางนั่งสบายทุกที่นั่งครับ เบาะไม่มีปริไม่มีขาด พร้อมใช้งาน detail ครับ กระจกไฟฟ้า 4 บาน ระบบช่วยขับขี่มีครบ พวงมาลัยดีไซน์สปอร์ต มาพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชัน มีแอร์แบ็กในตัว เลขไมล์ 156,000 กิโลเมตรครับ กล้องมองรอบคันก็มีนะครับ ถอยจอดสะดวก จอวิทยุ Kenwood FM บลูทูธได้ ความบันเทิงครบ ระบบแอร์ออโต้เย็นฉ่ำ หัวเกียร์ดีไซน์มินิมอลน่าใช้ ความคุ้มค่าแบบนี้มาในราคาย่อมเยาเช่นเคยครับ 239,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ ถูกใจรีบจับจองของดีมีคันเดียว สวัสดีครับ